ลองมาดูกันที่องค์ประกอบภาพสำหรับการถ่ายภาพคน เมื่อบันทึกภาพคนที่กำลังมองไปยังด้านข้าง เมื่อใบหน้าอยู่ตรงกลาง จะทำให้พื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าของเธอดูแคบลง หากคุณเพิ่มพื้นที่ว่างให้แก่บริเวณด้านที่คนกำลังมองไป จะช่วยแก้ไขความสมดุลภาพให้ดีขึ้นมาก เช่นเดียวกัน เมื่อวางใบหน้าอยู่ตรงกลาง ก็มักจะมีพื้นที่ว่างอยู่เหนือศีรษะ ดังนั้นคุณควรหลีกเลี่ยงลักษณะภาพดังกล่าว คุณเคยเห็นคนอื่นๆทำแบบนี้หรือเปล่า นักถ่ายภาพมืออาชีพ หรือผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ก็ใช้วิธีนี้เพื่อตัดสินใจเลือกองค์ประกอบภาพ นั่นคือการที่นักถ่ายภาพมืออาชีพจะให้น้ำหนักในการจัดวางองค์ประกอบภาพมากเท่าใด พวกเขาสามารถถ่ายภาพที่สวยงามได้ ก็เนื่องจากการตัดสินใจเลือกองค์ประกอบภาพเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ต่อไปนี้คือคำแนะนำขั้นพื้นฐานก่อนเริ่มถ่ายภาพ เทปม้วนใหม่ๆ จะมีเนื้อเทปที่จุดเริ่มต้น ทำให้เราไม่สามารถบันทึกภาพช่วง 2-3 วินาทีแรกได้ ดังนั้นเมื่อใช้ม้วนเทปเป็นครั้งแรก ให้เริ่มบันทึกหลังจากได้กรอเทปเดินไปสัก 2-3 วินาที และนี่คือภาพตัวอย่างที่มักสร้างคำถามมากมายแก่นักถ่ายภาพมือใหม่ ทำไมภาพจึงดูไม่มีความแตกต่าง ภาพมุมมองเดียวกัน ซ้ำๆกัน อาจทำให้วิดีโอของคุณดูน่าเบื่อใช่หรือไม่ ทีนี้เราลองมาดูใหม่กับฉากหรือตลาดสถานที่เดียวกัน ตัวอย่างเช่น แต่ภาพวิดีโอนี้มีการดึงซูมภาพเข้าใกล้ รายละเอียดปลีกย่อย เช่น มองเห็นหน้าพ่อค้าแม่ค้า เพียงเท่านี้มันก็อาจทำให้คุณรู้สึกแตกต่างไปจากเดิม แม้ภาพวิดีโอจะเป็นภาพที่เคลื่อนไหวที่ต้องมีความนิ่งของกล้อง ความสม่ำเสมอของภาพเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่างไรก็ตาม การทำให้ภาพมีการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนมุมมอง ขนาดรายละเอียดปลีกย่อย ก็เป็นอีกสิ่งจำเป็น ที่จะทำให้ผู้ชมไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับวิดีโอนั้นๆ อันดับแรก ลองดูที่ความแตกต่างของขนาดภาพ ซึ่งประกอบไปด้วย ช็อตภาพเต็ม เพื่อแสดงร่างกายทั้งหมด ช็อตภาพเข่า เพื่อแสดงจากเข่าและส่วนด้านบน ช็อตภาพเอว เพื่อแสดงจากเอวและส่วนด้านบน ช็อตภาพก้มต่ำ เพื่อแสดงจากบริเวณที่ต่ำและส่วนด้านบน ดึงภาพเข้าใกล้เพื่อเน้นใบหน้า ดึงภาพเข้าใกล้มากๆ เพื่อแสดงอารมณ์จากดวงตา นอกจากนี้คุณยังสามารถแบ่งคนภายในภาพเดียวได้โดยการถ่ายภาพแบบภาพ1ช็อตหรือ2ช็อต ส่วนภาพวิวทิวทัศน์คุณก็สามารถแบ่งแยกได้ด้วยวิธีนี้ แสดงภาพช็อตภาพไกลเพื่อแสดงพื้นที่โดยรวมกว้างๆ ช็อตภาพระยะกลางเพื่อให้ใกล้เข้ามาอีกเล็กน้อย แล้วดึงภาพเข้าใกล้อีก วิธีนี้นิยมใช้กันบ่อยมาก ดังนั้นจึงเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ควรจะเก็บไว้ใช้ สำหรับผู้เริ่มฝึกหัดเมื่อถ่ายหรือดึงภาพระยะใกล้ มักจะยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะยังไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกที่มีผ่านภาพนั้นๆได้ ดังนั้นเราควรรู้ว่าเหตุการณ์ไหนที่คุณต้องใช้การดึงภาพระยะใกล้ เพราะหากคุณใช้การดึงภาพเข้าใกล้บ่อยมากเกินไป ก็อาจไม่เป็นที่น่าสนใจเช่นกัน เช่นผู้ถ่ายภาพอาจใช้วิธีดึงภาพระยะใกล้ โดยเลื่อนไปตามความโค้งขององค์พระพุทธรูป แต่หากไม่มีการสร้างการเปรียบเทียบของขนาดไปพร้อมๆกัน ก็ไม่อาจทำให้ผู้ชมรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการของวัตถุที่อยู่ตรงหน้าได้ เหมือนดูจากของจริง จึงควรมีการผสมผสานระหว่างการดึงภาพเข้าใกล้ และยิงภาพระยะไกล เพื่อแสดงถึงขนาดของวัตถุ หากคุณต้องการถ่ายภาพอาคารทั้งหมด แต่คุณไม่สามารถเดินถอยหลังต่อไปได้อีก ในกรณีนี้การใช้เลนส์แปลงภาพมุมกว้าง จะทำให้คุณสามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ โดยไม่ต้องถอยออกไปมากนัก เราลองมาดูการทำงานเกี่ยวกับมุมมองกันบ้าง เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ภาพวิดีโอออกมาซ้ำซากจำเจคือการใช้มุมมองเดิมๆซ้ำๆภาพจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงหากเปลี่ยนมุมมอง เมื่อถ่ายภาพบางสิ่งที่อยู่ต่ำลงไปให้ลองเน้นภาพและนั่งลงมุมมองดังกล่าวเรียกว่าช็อตภาพมุมต่ำ อีกประเภทหนึ่งของมุมมองต่ำจะทำได้เมื่อคุณถ่ายภาพมุมเงยภาพนั้นจะดูมีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้น ในการถ่ายภาพหน้าเด็กตรงๆคุณก็สามารถถือกล้องลดต่ำลงมาที่เอว สิ่งตรงข้ามกันของมุมมองต่ำคือภาพมุมสูงคุณสามารถถ่ายภาพจากมุมมองสูงเมื่อคุณไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าของคุณในหมู่ฝูงชน เมื่อถ่ายภาพเด็กโดยให้มุมกล้องต่ำในการติดตามความเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนไปให้ใช้จอภาพ LCD เพื่อสังเกตภาพบนจอภาพ LCD ซึ่งจะช่วยดึงความสนใจออกไปจากเด็กและทำให้สามารถจับภาพการแสดงออกถึงความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก อีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มความหลากหลายให้แก่ภาพของคุณคือการเคลื่อนที่กล้องวิธีง่ายๆที่จะสามารถทำได้คือการแพนภาพการยกภาพและการซูม การแพนภาพมาจากคำว่าพาโนรามามันเป็นเทค